ถึงตัวจะเหงาแต่ถ้ามีเกาเหลาเราก็อยู่ได้นะ แม่แนนได้ถั่วงอกงามๆมาจากผู้หมวดอคนสวยนะคะ ขอบคุณน้องอมากแนนจะมาทำเกาเหลาลูกชิ้นเนื้อ แล้วก็มาหั่นลูกชิ้นเนื้อนะคะ ผ่าครึ่งก่อน ส่วนถั่วงอกแกะแล้วก็เอาไปล้างน้ำให้สะอาดนะคะ ลูกชิ้นเหมือนกันค่ะ ผ่าครึ่งแล้วก็เอาไปล้างน้ำ เสร็จแล้วแม่แนนก็จะเอากระเทียมแล้วก็รากผักชีค่ะ ทุบๆพอแตกๆอย่างเงี้ยค่ะ เอาไปใส่ในน้ำเดือดค่ะ อ่า วันนี้มีลูกสาวมาช่วยด้วย นี่
อันอันนี้ก็หั่น
หั่นหัวไชเท้าค่ะแล้วก็เอาไปเติมลงไปในน้ำเดือดนะคะ
หั่นแล้วค่ะ
ตามลงไป ตามด้วยนี้ซีอิ๊วขาวค่ะพี่ว่า
ซีอิ๊วขาว
แล้วก็คนเข้าไปค่ะลูก จากนั้นก็เติม
แล้วก็ใส่
อะไรคะ ลูกชิ้น
ลูกชิ้นค่ะ
อ่า ลูกชิ้นเนื้อนะคะ
แม่คะเกาเหลามันคืออะไรอะคะ
ก็นี่ไงค่ะ ก็ใส่ตามด้วยถั่วงอกค่ะ ของน้องออสวยๆเลย
เป็นเกาเหลาที่เป็นแบบก๋วยเตี๋ยวชนิดหนึ่งที่ไม่มีเส้นหรอคะ
อืม ใช่ กินแบบให้สะใจเลย จุกๆไปเลยค่ะ ไปซื้อก็กินไม่ได้เยอะอย่างนี้นะลูก
แม่ไม่ใช้ถ้วย
แล้วก็ตักแบ่งญาติๆด้วย
ตักผวกไปเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ เนี่ยแค่แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้ว อร่อยมาก ลองทำดูนะคะ อ่า แม่แนนจะเติมด้วยแบบผักชีค่ะ
อีอี
แล้วก็กระเทียมเจียว นี่ไง แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะ แม่แนนจะใส่ปรุงด้วยพริก น้ำปลา น้ำส้มนะคะ นี่ค่ะ น่าทานไหม